สวัสดีครับ KOCOM THAILAND ครับ วันนี้ KOCOM THAILAND มาแนะนำ product สินค้าเป็น INTERCOM นะครับสำหรับใช้ภายในโรงพยาบาลนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวแม่ วางไว้ที่ ฝั่งของนางพยาบาลนะครับ หรือเจ้าหน้าที่ที่ดูแลผู้ป่วยนะครับ ส่วนถัดมาอันนี้ครับทั้งชุดเลยจะอยู่ฝั่งของห้องผู้ป่วยนะครับ โดย ตัวนี้ครับจะอยู่ตรงหัวเตียงของผู้ป่วย ผู้ป่วยกรณีที่ต้องการขอความช่วยเหลือ สามารถดึงสายเรียกฉุกเฉินเนี่ยครับบนเตียง ของผู้ป่วยนะครับ มากดเรียกก็ได้นะครับ หรือจะสามารถกดไปที่ตัวสินค้าตัวนี้ได้เลย สัญญาณเรียกจะไปดังขอความช่วยเหลือจากนางพยาบาลได้เลยนะครับ หรือกรณีที่ผู้ป่วยลุกออกจากเตียงนะครับ แล้วเดินเข้าไปที่ห้องน้ำหกล้มนะครับ ผู้ป่วยสามารถดึงสายเรียกฉุกเฉินนะครับ แล้วก็กดเรียกครับ เมื่อผู้ป่วยกดเรียกไปที่นางพยาบาลนะครับ สังเกตนะครับ ไฟสถานะของเครื่องแม่นะครับ จะขึ้น ตัวนี้เราจะเห็นเลยว่า หมายเลข1นะครับ ก็หมายถึงว่าห้องผู้ป่วยหมายเลข1ขอความช่วยเหลืออยู่ สังเกตดูนะครับว่ามันมีไฟฉุกเฉิน อยู่บนห้องของผู้ป่วยนะครับ อยู่หน้าห้องเลย ก็แสดงว่าหมายถึงว่าถ้าเกิดว่านางพยาบาลไปห้องน้ำหรือว่าไม่ว่างที่จะรับสาย คนเดินไปเดินมาก็จะเห็นนะครับว่าห้องหมายเลข1กำลังขอความช่วยเหลืออยู่ นางพยาบาลยกหูนะครับ พูดคุย เมื่อพูดคุยเสร็จแล้ววางสายนะครับ สังเกตครับว่าไฟฉุกเฉินยังไม่ดับลงนะครับ ตัวนี้เราออกแบบมาเพื่อว่าให้นางพยาบาลนะครับ มากดปิดเองนะครับที่ห้องของผู้ป่วย ตัวนี้ จะสามารถคัดกรองว่าผู้ป่วยห้องไหนได้รับการช่วยเหลือแล้วหรือยังนะครับผม โอเค product INTERCOM เข้าโรงพยาบาลของ KOCOM นะครับ ขอจบการ present แต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณมากครับ